เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะครับ ตอนนี้พี่ออมเล็ตก็นั่งอยู่หลังรถเลิกเรียนนะเฮ้ยหลับจริงปะหลับจริงปะเพื่อนๆไม่รู้หลับจริงปะหลับจริงปะ
แค่ตื่นแล้วค่ะ
เฮ้ยหลับจริงหลับจริงหลับจริงไม่นั่งสารนะเฮ้ย
เขานอนไวมากเลยนะ
คือเดี๋ยวเราจะพาเขาไปกินแมคโดนัลล์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเขาน่าจะเพลียมากเลยนะออมเล็ตไม่สงสารน้องให้น้องนอนตักหน่อยสิเอาดึงเบาๆสิโอ้โหน้องคอหักหมดแล้วน่าสงสารน้องนะครับแต่ก็วันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวแม่เขาจะพาไปกินอะไรนะคะ
แมคโดนัลล์ค่ะ
แมคโดนัลล์นะครับก็พวกแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้น้องเฌอเบ็ทก็น่าจะเพลียจากการเรียนนะครับว่าตื่นหกโมงเช้านะตอนนี้ก็บ่ายเลิกเรียนแล้วก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะก็แวะมาห้างนะดูสิน่าสงสารจังเลยเฮ้ยโอ้ยออมเล็ตยังไม่ดูน้องเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันเจอกันที่แมคโดนัลล์กันนะครับ
A few moments later.
ตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปกินแมคโดนัลล์กันเนาะ หิวข้าวไหมคะออมเล็ตหิวข้าวไหมแล้วทำไมออมเล็ตเปลี่ยนชุดอะลูกหืมอยากเปลี่ยนชุดใช่ไหมใช่ไหมทำไมหนูง่วงเหรอ ที่โรงที่ที่ห้องเป็นไงง่วงไหมหลับไหม ไม่หลับเหรอ บอกให้รีบนอน เข้าใจปะต้องรีบนอนนะลูก เข้าใจไหมทำไมเดินแบบนั้นน่ะ
ไม่แอร์มันเย็นนี่
อ๋อ เราได้เอาเสื้อคลุมไปปะพ่อเอ็มเดี๋ยวไปกินแมคโดนัลล์กันนะเชิดกินไหมเชิดอยากกินอะไร อยากกินอะไรคะ อยากกินอะไรคะลูก
เป็นไงครับเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเนาะ ไม่ค่อยรู้อะไร คิดอะไรไม่ออกนะตอนนี้
หิวไหม
ดูเดินดูเดินเนี่ย
ใส่รองเท้าดีๆค่ะเขามัดปากไว้แล้วลูกไม่ต้องกลัวหรอก
พี่เขาจับอยู่ลูก
อันนี้ของกินสตาฟหมดเลยครับคือก็เขามีจระเข้ให้อุ้มด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีหมูปิ้งนะเดี๋ยวเราจะหลอกหลอกหลอกไปกินเนื้อจระเข้เอาเลยเอาเลยไปดูไปดูนี่ก่อน
อะไรนะพ่อเอ็ม
หลอกหลอกไปกินเนื้อจระเข้แต่ว่าแต่ว่าแม่อุหลอกหลอกให้เขาไปดูจระเข้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนไปซื้อนี้
อ๋อ นี่นะคะสามสิบบาทป้าไปซื้อหมูปิ้งออมเล็ต
สามารถอุ้มน้องถ่ายรูปได้นะครับสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ไปกินหมูปิ้งไหม ไปเร็วป้าซื้อหมูปิ้งอยู่เร็ว
มาจะหลอกน้องกินจะหลอกน้องเฌอเบ็ทกินเฌอเบ็ทต้องกินด้วยเออต้องชิมดูน้องยังไม่รู้น้องยังไม่รู้ไปหลอกน้องก่อนหลอกน้องก่อนหลอกน้องไปดูจระเข้ก่อนหลอกน้องก่อน
ออมเล็ตไม่กิน กินไหม อยากกินไหม อยากกินไหม กินหมูปิ้งไหม คำหนึ่ง
หมูปิ้งไงหมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้ง
เราบอกว่าหมูปิ้งไดโนเสาร์
ฮะไดโนเสาร์ที่ไหน
ไดโนเสาร์อะไร
เขาเรียกว่าจระเข้
อ่าอ่าดูพี่ออมเล็ตก่อน อ่า อ่า กัดเข้าไป
ออมเล็ต
อ่าเชฟเบตลองดูหมูปิ้ง
ออมเล็ตมานี่ออมเล็ตมานี่ห้ามไป
ลองชิมดู มาเชฟเบตเร็ว
ไม่ใช่หมูปิ้ง
อ่าลองดู
ลองดู
คำเดียวเร็วเดี๋ยวจะให้หนีบตุ๊กตา
อร่อยไหมออมเล็ต ออมเล็ตกินไปได้ไงอะลูก ฮะกินไปได้ไงถามจริง อร่อยไหม
เหมือนหมูปิ้งอยู่นะ
แม่อุแม่อุอ่ะเอาไปเอาไปหยอดตุ๊กตา
เหรอ หนึ่งร้อย ไม่ต้องกินหมูปิ้งด้วยลูก
มากินหน้าจระเข้เลย มายืนตรงนี้มากินตรงนี้ มามายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เอายืนยืนตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวเดินหน้าหน่อยมันของปลอมตายแล้ว
ของปลอมเนี่ย
นี่ดู
อ่าแม่พ่อเอ็มยังไม่โดนเลยเร็วๆ
เร็วๆมายืนตรงนี้จะถ่ายคลิป เร็วนี่ตรงนี้หันหน้ามา จะเป็นกลัว อ่ะ ดึงไปเลย
เพื่อนหนึ่งร้อยนะคะทุกคน ถ้ากัดไม่โดนกัดไม่โดนเดี๋ยวพ่อเอ็มเอาให้นะคะ
เดี๋ยว
ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนไหม
กินให้หมดก่อน เอาเลยหมดยัง
ออมเล็ตบอกว่าก็อร่อยดีนะพ่อเอ็ม
เอาเลยเอาอีกคำหนึ่ง
พอแล้วป้า
คำเดียวช่วยกินหน่อยมันเยอะเออปลากินไม่หมด
น่ากลัว
โอ้เชเบ็ตคายหรือเปล่าไปดูดิถ้าเชเบ็ตไม่หมดไม่ได้กินนะ
มี
อันนี้เนื้ออะไรครับ
เนื้อจระเข้ครับ
อ่ะเชิญก่อนใส่เข้าไป
เพื่อหนึ่งร้อยบาทนะทำได้ทุกอย่างนะ
โอ้ น้องเชเบ็ตคายแน่ไม่โอ้ไม่
พอแล้วไม่คายไม่คายพ่อเอ็ม
มันน้องเชเบ็ตไม่ได้ตังค์ถ้าไม่กินให้หมด
เชอร์เบตกินให้หมดแล้วมาเอาตังค์ลูกมาเร็วๆ มาเร็วๆ พ่อเอ็มเอาตังค์แจกตังค์เร็วเชอร์เบตเร็วๆลูก เชอร์เบตเอาเล็ตเก่งมากเลยลูก
จระเข้เขียนไงอ่ะ
จอจานรอเรือสระเอขอไข่ไมโคร
จอจาน
อ่านว่าจระเข้เชอร์เบตมาเอาตังค์ลูก
หมดยังครับดูแลบลิ้นดิ ครับหยอดตุ๊กตา
แลบลิ้นก่อนเร็ว แลบลิ้นก่อน โอ้ ทำไงคะ โอ้ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วอ่ะ เก่งอ่ะ
อยากอุ้มไหมอยากอุ้มไหม
อุ้มจระเข้ไหม เอาอีกขอเอาอีก อร่อยไหมลูก
น่าจะหิวข้าวแล้วแหละ
น่าจะหิว
เปิ้ลยังไม่กินเลย
เออเก่งอ่ะ เก่งมากเลยลูกใครเนี่ย
ออมเล็ตออมเล็ตถามนี้อร่อยแล้วดูทำหน้าดิ
ออมเล็ตเอาอีกไหม เอาอีกเอาไปคนละร้อย
พอพอพอลังหมดแล้ว โอ้ตรงนี้มีเลี้ยงสัตว์
เออ ไปไป อิ่มไหมลูก เอานี่แก้วหนึ่ง อิ่มไหม เอาเลยกินเบอร์เกอร์คนละชิ้นอิ่มไหมคะ
ยิ้มป้า
อิ่มไปเฌอเบ็ทอย่าอมมือค่ะ
Come on
ไปพ่อเอ็มสั่งให้
จำได้ไหมเอ่มอะไรนะเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฮ้ยเราเช้าเนี่ย
นี่ไง
ร้อยเก้าบาทที่เบอร์เกอร์เลือกเมนูทั้งคู่เลยไหม
โอ้ลูกค้าถ้าเป็น
มาแล้ว
น่ารักไหมพ็อก
อุ้ยทำไม อันนี้ของใครอะคะ
อันนี้ชามะนาวไม่อุกับเอ็ม
แม่อูไม่กิน ใครบอกแม่อูจะกิน
อันนี้พ็อกเบอร์เกอร์
ชอบเบอร์เกอร์กับหนู
เบอร์เกอร์ของใครอะคะ
เบอร์เกอร์หมูครับ
เอ็นรอดไหมลูก
ทุกคนถ้าใครอยากกินซอสก็ไปกดซอสมานะ
เก็บ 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 เก็บของก่อนค่ะลูก เก็บของบนโต๊ะก่อนค่ะ เอาไว้ข้างๆค่ะน้องเฌอเบ็ท
อ่าเอาหน่อยอยากกินซอสไหม อ่ะจะเป็นถืออย่างนี้ครับ นี่เบอร์เกอร์ของ
ออมเล็ตเดี๋ยวออมเล็ตจะทำนี้
อย่าเอามือไปโดนนะลูกขนมปังอะค่ะ
จับจับตรงกระดาษจับตรงกระดาษ
จับตรงกระดาษไว้นะลูก ให้ป๊าป๊าทำให้ไหมออมเล็ต
เดี๋ยวเพิ่มแมวซอสก่อน
อย่ามือจับลูก อ๋อป๊าไม่มีซอสเหรอ
เพิ่มแมวซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวไปหยิบซอส
เดี๋ยว ไม่ไม่ลูกอยู่งี้ เดี๋ยวไปเอามา
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่เอา ออมเล็ตนะ ถ้าไปถึงออมเล็ตก็คงจะบีบใส่เลยใช่ป่ะ ไม่ได้นะลูก มันมันมันสกปรกอ่ะ
ไม่ได้แบบติดอะไรอย่างเงี้ยเอ้า
อันนี้ไงซอสเต็มเลยเฌอเบ็ท
มีแล้ว
ซอสอยู่ในขนมปังเต็มเลย ได้ดูหรือเปล่า
ก็แบบได้ผิดได้ ป๊าป๊ามีซอสอยู่ข้างในแล้ว
มีซอสอยู่แล้ว
แนะนำว่าใช้จิ้มเอา
อันนี้นี่นี่นี่เฟรนช์ฟรายด้วย มีเฟรนช์ฟรายด้วย
เอาวางไว้ในนี้เอาวางไว้ในนี้
อ่า อย่าเทนะป๊า
อ่ะมากินเลย
อ่าทุกคน อร่อยไหม หิวหรือเปล่า
จิ้มซอสได้นะลูก
ผัดว่าเผ็ด
กินผักเหรอ
เพราะผัด
อุ้ยเขาอยากกินผักพ่อเอ็ม
ไม่ได้ของของผู้ใหญ่
เธอกินเนื้อด้วยเหรอพ่อเอ็ม เธอมากินแบบนี้ยั่วดิฉันได้ยังไงคะทุกคน
น้องแม่โอเขาอดอาหารเย็นอยู่
ไม่ได้หรอกอิ่ม <laughs> อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นของออมเล็ตนะ ปกติตอนเย็นกินอะไรคะออมเล็ต
ฮะ
ตอนเย็นที่บ้านกินอะไร
มาม่า
มาม่า ใช่หรอ เอาดีๆ ให้พูดใหม
ไม่รู้
่ จำไม่ได้ เมื่อวานกินอะไรอ่ะ
มีไข่
เมื่อวานลูกกินอะไร กินข้าวกับอะไร
เนื้อข้าวไข่ มาม่า
อ๋อ เมื่อวานเราไปกินบุฟเฟ่กันใช่ไหม หิวไหม อิ่มไหมเนี่ยออมเล็ตเอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ น่าจะพอแล้วเนาะ ไม่เอา ใช้นิ้วเฌอเบ็ทเดี๋ยวอมนิ้ว
ตอนเดียวตอนเดียว
เออเดี๋ยวให้ออมเล็ตกับ
มาดูนี่
เฌอเบ็ทนะคะ กิน แมคโดนัลล์ไปนะคะ เฌอเบ็ทอยากกินผักพ่อเอ็ม
เอาเลยลูก
หยิบหยิบผักที่พ่อเอ็มได้นะ ออมเล็ตเอาผักไหม
จ้างให้ก็ไม่กิน
เชื่อแบบนี้ ตัวตัวร้ายเลยเพราะว่าไม่ชอบกิน
ตัวอะไรนะ
ตัวร้ายเลย
ตัวร้าย ตัวร้ายทำไมนะคะ
ไม่กินผักไม่ไม่กินผักเป็นตัวร้ายเหรอ
ไม่กินผักเหรอ ออมเล็ตเฌอเบ็ทบอกว่าหนูเป็นเป็นตัวร้าย ใช่ไหม
ไม่ค่ะข้าวเร็ว
แล้วลองกินผักหน่อยหนึ่งได้ไหม เอาไหม
จัดไป
จัดไปน้องชาย
อร่อยไหม
มองหน้ามองหน้า ทำไมแย่งลูกกินน่ะ โกรธนะโกรธนะน่ะเร็วๆดิ ทำไมไม่กินน้ำของตัวเองก่อน
เหลือแค่นี้
เออ
มั่ว
พี่ยังเห็นเงาเลยนะใช่ไหม
เร็วรีบกินให้หมดค่ะทุกคน แม่อูขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง เฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
เป็นไงวันนี้ได้กินทั้งจระเข้แล้วก็ได้กินเบอร์เกอร์ด้วยฟินกันเลยนะ
จระเข้อร่อยไหม จระเข้อร่อยไหม
ถามเชอร์เบตดิถามเชอร์เบตดิ
เหมือนหมูปิ้งไหม
เหมือนเหมือนมากแบบ
เหมือน จริงอ่ะ
เหมือนจริงๆอ่ะ
เหม็นเหม็นสาบไหม
เหม็น
เหม็นไหม
นิดหน่อย
เหรอ โอเคค่ะ